League of Legends เปิดให้เล่นกันในปีนี้เป็นปีที่ 11 แล้วนะครับ เราได้เห็นการพัฒนาและการเปลี่ยนแปลงมาตลอด ผมว่าทุกคนเนี่ยอาจจะมีความสงสัยนะครับว่าทำไมเกมนี้เนี่ยมันยังอยู่ได้ และทำให้คนที่เลิกไปแล้วเนี่ยกลับมาเล่นก็ยังมีความสนุกอยู่เหมือนเดิมครับ เรามาฟัง 5 เหตุผลที่ทำให้ League of Legends ยังคงเป็นเกม MOBA ที่เป็นที่นิยมที่สุดในโลกอยู่ณขณะนี้กันครับผม แต่ขอขัดไอ้พวกขวางโลกก่อนดีกว่าครับไอ้พวกที่จะมาบอกว่าเกมอื่นเขาเล่นเยอะกว่าทำไมไม่พูดถึงบ้างล่ะ เอ้าไอ้สัตว์ก็นี่กูพูดถึงเกม MOBA อยู่มึงอย่ามาเด๋อแถวนี้ห่าส่วนคนที่จะมาบอกว่าโหสังคมเกมนี้แม่งโคตรแย่ จริงๆมันก็ไม่ใช่ประเด็นที่จะพูดถึงในคลิปนี้เท่าไหร่นะครับเข้าใจไหมครับทุกคนครับถ้าเข้าใจตรงกันแล้วนะครับเรามาดูวิดีโอกันดีกว่าครับผมทุกคน อันดับที่ 5 รับฟัง community การรับฟัง community เนี่ยมันไม่ใช่การแบบขอโปร RP คูณ2หน่อย ขอโปร RP 40% หน่อย แล้วก็ไม่ใช่การขอให้แจก skin หรือว่าการแจกแชมเปี้ยนด้วยซ้ำนะฮะ แต่ถึงจะคิดแบบนั้นนะครับทุกคน ผมก็เห็นเซิร์ฟไทยเนี่ยแจกของโคตรเยอะเลยดีกว่าเนาะ แต่การรับฟังในที่นี้เนี่ยผมหมายถึงการรวบรวม feedback หรือว่าคำติชมต่างๆเกี่ยวกับตัวเกม และนำมาปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นนะครับ อย่างเช่นยังจำไม่ได้ไหมครับในช่วงซีซั่น1ถึงซีซั่น3เนี่ยมันมีปัญหาแชมเปี้ยนหรือว่าของบางชิ้นที่มันโกงเกินไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไอเทมเด้งตังแชมเปี้ยน combo ชุดเดียวตัวแตก หรือการออกของป่าให้กับแชมเปี้ยน AD Carry หรืออื่นๆอีกมากมายนะครับ ถ้าพูดตรงๆนะครับ ถึงแม้ทุกคนนะครับจะบอกว่าคิดถึงช่วงซีซั่น1ถึงซีซั่น3นะครับ แต่ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมมองว่ามันเป็นยุคมืดเลยก็ว่าได้นะ คือคนเล่นที่เข้ามาใหม่จะงงกับ skill และของแปลกๆในตอนนั้นมากนะครับผม นี่ยังไม่นับ rune หรือว่า Mastery นะครับที่ต้องศึกษากันอีกโคตรเยอะเลยทีเดียว ถ้าทุกคนสังเกตกันดีๆนะครับทางทีมผู้พัฒนาเนี่ยพยายามจะปรับลดพลังสุดโหดของไอเทม ระบบเกม และแชมเปี้ยนมาตลอดระยะเวลา 3 ปีเลย เนื่องจากว่าเขาได้เห็น community ทั่วโลกนะครับต้องมาทนกับความทรมานในการเล่น LOL ครั้งแรกแบบนี้ไม่ไหวนั่นเอง อันดับที่ 4 การออกแบบตัวละครที่ท้าทายความสามารถคนเล่น ก็ต้องยอมรับกันอย่างหนึ่งนะครับว่าเกม League of Legends เนี่ยมีตัวละครที่เป็น skill jump พวก skill shot หรือว่า skill ที่ต้องเล็งค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ ที่ผมนึกได้ก็มี Ezreal Ryze Sera Thresh Zoe แล้วก็อื่นๆอีกมากมายและโคตรเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับ รวมถึงแชมเปี้ยนที่มีเงื่อนไขในการใช้ skill แบบแปลกๆ และไม่เหมือนใครอย่างเช่นยาซูโอะอฟิลิออสออเรเลียนโซและอื่นๆอีกมากมายเลยทีเดียวนะครับ หลายคนจะบอกว่าโหพี่ออกแบบตัวละครบ้าเลยเนี่ยเล่นโคตรยากเลย แต่เชื่อไหมครับว่าคนที่บ่นแบบนี้เนี่ยพอได้ลิ้มรสความสะใจหรือว่าความฟินเมื่อได้ใช้ skill ตามเงื่อนไข หรือใช้ skill shot โดนเนี่ยติดใจทุกรายครับก็เพราะว่าการออกแบบตัวละครแบบนี้เนี่ยมันจะส่งผลให้คนเล่นเนี่ยรู้สึกพึงพอใจต่อความสามารถตัวเองในการเล่น ดังนั้นก็ไม่แปลกครับผมที่ผู้เล่นที่เล่นเก่งหรือว่า pro player เนี่ยทำไมถึงยังคงแข่งขันและยังเล่นต่อ ถึงแม้จะเล่นมากว่า 10 ปีแล้วก็ตามครับ อันดับที่ 3 เพลง Cinematic เนื้อเรื่อง ประโยคที่พูดถึงเกม League of Legends มากว่า 10 ปีนะครับ ก็คือเกม LOL เนี่ยเป็นเกมที่มีเนื้อเรื่องตัวละครที่น่าสนใจ เป็นเกมที่มีเพลงฮิตติดหู trailer แชมเปี้ยนแต่ละตัวเนี่ยถือว่าเอาไปทำเป็นหนังได้เลยนะเนี่ยและอื่นๆอีกเพียบเลยครับก็เป็นไปตามที่ว่าไว้เลยครับผมว่าความใส่ใจเนี่ยหรือว่าความต้องการที่จะทำให้ผู้เล่นเนี่ยเข้าใจตัวเกมหรือว่าเข้าใจความรู้สึกของตัวละครในเกม League of Legends นะครับมันคือปัจจัยหลักที่ทำให้คนที่เลิกเล่นไปแล้วเนี่ยกลับมาเล่นได้อีกครั้งหนึ่งหรือแม้แต่คนที่ไม่เล่น League of Legends นะครับก็ยังอยากจะติดตามคอนเทนต์ของเกม LOL อยู่เสมอซึ่งมันเป็นเรื่องที่ผมชอบมากเลยนะครับสำหรับความใส่ใจแบบนี้ถึงตัวผมเองเนี่ยจะไม่ได้เล่นบ่อยเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับแต่ทุกๆคอนเทนต์นะครับที่ทีมพัฒนาได้ทำออกมาเนี่ยมันยังคงทำให้ผมนะครับกลับไปติดตามอยู่เสมอเช่นเดียวกันครับอันดับที่ 2 การแข่งขัน e-sports ผมคิดว่าเกม League of Legends นะครับเป็นเกมที่ลงทุนกับการแข่งขัน e-sports แบบสุดเกินเบอร์มากๆเลยนะครับทุกคน ผมกล้าพูดเพราะว่าในช่วงซีซั่น2นะครับผมได้เห็นการก้าวกระโดดจากการแข่ง Worlds ในงาน DreamHack 2011 นะครับจนกลายมาเป็น Worlds ที่จัดบนเวทีใหญ่โตพร้อมคนดูหลายหมื่นคน และหลังจากการแข่ง Worlds 2012 นะครับเกม League of Legends เนี่ยก็ได้ทุ่มสุดตัวกับการแข่ง e-sports ไปทั่วโลกนะครับทั้งลีกเล็กลีกใหญ่ รวมถึงพัฒนาการถ่ายทอดสดการแข่งขันเนี่ยให้เทียบเท่ากับการถ่ายทอดสดกีฬาและมีความเป็นสากลที่ทุกคนสามารถดูได้รวมถึงเข้าใจเกมได้ด้วยครับเหมือนตัวเองเนี่ยได้ดูฟุตบอลอยู่บนหน้าจอทีวีที่บ้านเลยก็ว่าได้ครับและทีมงานเนี่ยก็ยังคงพัฒนาเพื่อให้คนดูอินและก็รู้สึกตื่นเต้นกับการแข่งขันตลอดเวลานะครับด้วยการพัฒนาคอนเทนต์ใหม่ๆเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับเพื่อแสดงให้ทั่วโลกเห็นว่า e-sports เนี่ยเท่ากับ sports นั่นเองครับอันดับที่ 1 ความกล้าในการเปลี่ยนแปลงกล้าเปลี่ยนแปลงคืออะไรทุกคนที่เล่น League of Legends มาตั้งแต่ 10 ปีก่อนน่าจะรู้เป็นอย่างดีนะครับว่าเกม LOL นะครับคือเกมที่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดในทุกๆปีไม่ว่าจะเป็นเรื่องการอัปเดตแชมเปี้ยนแผนที่ไอเทมหน้า draft client เกม rune mastery meta มังกร Baron Rift บุโรปูย่า เหนื่อยที่จะบอกคือเขาเปลี่ยนทุกปีนะครับนั่นหมายความว่าในระหว่างที่พวกเราเล่นกันอยู่นี้นะครับทีมงานเนี่ยเขาก็พัฒนาเกมไปด้วยตลอดเวลานั่นเองโอเคผมรู้ว่ามันต้องมีคนคิดว่าโหกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงให้เกมแย่ลงอะดินั่นแหละครับผมคือประเด็นที่ผมกำลังจะสื่อก็คือว่าการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างบนโลกใบนี้นะครับใครมันจะไปรู้นะครับว่าเปลี่ยนแล้วมันจะดีหรือว่าไม่ดีจะมีคนชอบหรือว่าไม่ชอบนะครับถ้าสังเกตกันดีๆนะครับการเปลี่ยนแปลงหลายๆ patch เนี่ยมันก็มี fail เหมือนกันนะแต่ทีมงานเนี่ยเขาก็ไม่ได้แบบดื้อที่จะยัดเยียดความ fail นั้นให้กับพวกเราเล่นกันนะครับเขาก็ยอม revert หรือว่าย้อนกลับไปเป็นเหมือนเดิมที่เคยเป็นนั่นเองนะครับอย่างเช่นการ rework คอกมอลเรนกาเรือบลองนะครับพอเขาเห็นว่ามันมี feedback ที่ไม่ดีมากเกินไปนะครับเขาคิดว่าโอเคเปลี่ยนกลับให้เป็นแบบเดิมก็น่าจะดีกว่าและนี่เลยครับผมคือความกล้าที่จะลองกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงเพื่อจะได้สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆให้เกิดขึ้นในภายในเกมนั่นเองนะครับซึ่งคนที่ได้ประโยชน์จากตรงนี้นะครับก็ไม่ใช่ใครครับผมมันก็คือคนเล่นใหม่หรือว่าคนเล่นปัจจุบันนะครับที่จะได้รับประสบการณ์แปลกใหม่ไปจากเดิมนั่นเองครับจำไว้นะครับว่าเกมไหนหรือว่าสิ่งใดบนโลกใบนี้นะครับที่ทุกคนว่ามัน balance หรือว่ามันดีอยู่แล้วเนี่ยเกมนั้นหรือว่าสิ่งนั้นนะครับมันคือตายไปแล้วนะฮะหากมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอยู่เสมอๆเนี่ยก็อยากให้ทุกคนคิดไว้นะครับว่ามันกำลังถูกพัฒนาอยู่เสมอๆนั่นเองและผมนะครับผมอยากให้ทุกคนเนี่ยลองสนุกไปกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นภายในเกม League of Legends กันดีกว่าครับผมและนี่เลยครับคือ 5 ข้อหลักๆที่เป็นปัจจัยที่ทำให้เกม League of Legends นะครับยังคงครองใจผู้เล่นทั่วโลกมากกว่า 10 ปีนั่นเองครับมีอะไรบ้างนะก็อย่างเช่นเข้ารับฟัง community นะครับกล้าออกแบบตัวละครที่ท้าทายความสามารถคนเล่น มีเพลงมี cinematic แล้วก็เนื้อเรื่องที่น่าสนใจ แล้วก็มีการแข่งขัน e-sport ที่น่าตื่นเต้นตลอดเวลานะครับ รวมถึงสุดท้ายนะครับอันดับหนึ่งก็คือความกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงนั่นเองครับสำหรับคนที่อยากลองกลับไปเล่นนะครับหรือว่าอยากลองลิ้มรสความสนุกของเกมนี้นะครับก็สามารถเข้าไปเล่นได้นะสำหรับเกม League of Legends เวอร์ชัน PC นั่นเอง ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงเริ่มซีซั่นใหม่นะครับเป็นเวลาที่เหมาะสมมากๆเลยนะครับสำหรับการลองเล่นแนะนำนะให้คนที่ไม่เคยลองลองเล่นดูสักครั้งหนึ่งแล้วติดใจแน่นอนครับคุณผู้ชมโอเควันนี้ผม Robert Chase นะครับก็หมดเรื่องพูดแล้วแหละครับผมคลิปหน้าจะเป็นวิดีโอเกี่ยวกับอะไรนะครับอย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย